สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ และก็มาคอยส่งกำลังใจให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ เพาะชำนะครับ หรือว่าปลูกผักนะครับ ใส่ถุงดำ หรือว่าใส่กระถางนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการปลูกนะครับ นี่เลยฮะ อันนี้เป็นต้นหอมแบ่งนะครับ ต้นหอมแบ่งนะครับ ต้นหอมแบ่งนี้ก็ผมก็ปลูกใส่ถุงดำนะครับ นี่นะฮะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีพื้นที่น้อยหรือว่า ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ จะปลูกไว้ข้างบ้านไว้รับประทานเองหรือว่าเอาไว้จำหน่ายนะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ นี่นะฮะใส่ถุงดำนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการปลูกได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือหอมแบ่งนะครับ นี่นะฮะ หอมแบ่งนี่ก็ สามารถซื้อได้นะครับ ตามร้านขาย วัสดุอุปกรณ์การเกษตร หรือว่าเคมีภัณฑ์การเกษตร ที่เขามีขายจำพวกเมล็ดผักนะครับ หรือว่าแหล่งที่เขา ขายเมล็ดผักสวนครัวนะครับ นี่นะก็สามารถหาซื้อได้นะครับ พอเราซื้อมาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ใน จุกในพวงอยู่นะฮะเรานี่นะฮะเราก็จะมาตัดต้นเขาออกนะฮะให้เหลือประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราตัดออกมาได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูสิ่งที่สองเลยนะครับ สิ่งที่สองนะครับ ก็ อันนี้ผมก็จะปลูกใส่กระถางด้วยนะฮะใส่กระถางแล้วก็ใส่ถุงดำนะครับ นี่ ใส่ถุงดำนี่นะครับ ก็ใช้ถุงดำขนาด4 คูณ 8 นิ้วนะฮะนี่นะ อันนี้สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ เผื่อที่จะสนใจนะครับ ปลูกนะครับ เพื่อทำการ ปลูกแล้วเอาไว้ขายต่อนะฮะก็สามารถ ใช้สูตรนี้วิธีนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ ดินที่ผสมปลูกนะครับ ก็จะเป็นสูตรเดิมเลยนะครับ ก็จะมีแกลบนะครับ แกลบนะครับ2ส่วนนะครับขุยมะพร้าวนะครับ1ส่วนนะครับ แล้วก็ดินก็ใส่แค่เพียงเล็กน้อยนะฮะ นี่นะฮะประมาณนี้นะฮะ วัสดุเหล่านี้นะครับ แกลบที่นำมาใช้นะครับ ก็จะเป็นแกลบขาวเลยนะครับ ไม่ต้องหมักนะครับ ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ ขุยมะพร้าวก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้หมักไม่ได้แช่น้ำนะครับ ก็สามารถนำผสมนะครับ นำมาผสมแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีและขั้นตอนการปลูกได้เลยนะครับ พอเราได้ วัสดุปลูกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ดินปลูกของเรา ทำการรัดตัวนะฮะ เนี่ยพอได้มาแล้วเราก็จะมาแกะเลยนะฮะ นี่นะฮะ แกะออกมาเป็นหัวอย่างเงี้ย ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ ไม่ต้องปอกเปลือกมาก เราก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เวลาเราปลูกนะครับ เราก็เจาะหลุมลงไปนะฮะ เจาะหลุมลงไปไม่ต้องลึกมากนะครับ ประมาณ1 นิ้วนะฮะ นี่นะเราก็เสียบลงไปเลยนะฮะ1กระถางนะครับ ผมก็จะเสียบ4หัวนะครับ นี่ฮะเสียบไว้รอบๆนะฮะ แล้วเราก็กบ นี่ฮะพอเสียบแล้วเราก็กบไว้ประมาณนี้ฮะ ทำแบบง่ายๆเลยนะฮะ ใส่ถุงดำนี่เราก็ทำเหมือนกันนะฮะ เจาะหลุมก่อนนะฮะ ถ้าใส่ถุงดำนี่ผมก็จะใส่แค่3หัวนะครับ นี่นะฮะ เท่านี้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จแล้วนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็ไปจัดวางไว้นะครับ เราจะไว้ที่กลางแดดก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไว้ข้างบ้านนะครับ ที่เป็นกึ่งร่มกึ่งแดดนะครับ เราก็สามารถ เอาไว้ได้เช่นกันนะครับ พอเราปลูกแล้วนะฮะ ประมาณ 3-4 วันนะครับ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อออกมานะฮะ นี่นะเขาก็จะเริ่มแตกหน่อออกมาประมาณนี้นะ ก็จะเล็กๆประมาณนี้ฮะ ช่วงแรกนะครับ เราก็จะลดแค่น้ำเปล่านะฮะ ประมาณช่วงประมาณ7วันแรกนะครับ เราก็จะลดน้ำเปล่าก่อนนะครับ พอประมาณวันที่7นะครับ พอต้นหอมนะฮะ ต้นหอมแบ่งเรานะครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ ขึ้นมาต้นเล็กๆอย่างนี้นะฮะ เราก็สามารถใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะฮะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับ หากว่าเป็นการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ เป็นปุ๋ยสูตร 2577 นะครับ 3 กิโลต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ หรือหากเพื่อนๆนะครับ ใช้เป็นบัวรดน้ำนะครับ บัวรดน้ำขนาด 10 ลิตรนะครับ เราก็จะใช้ ปุ๋ยนะครับ 2577 นะครับ 3 ช้อนแกงนะครับ หรือว่า 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ละลายน้ำนะครับ แล้วลดราดนะครับ หลังจากที่เราลดราดปุ๋ยแล้วนะครับ เราก็ต้อง ลดนะครับน้ำเปล่าตามนะครับ เพื่อไม่ให้ผักของเรานะครับ ใบไหม้นะครับ เนื่องจากปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ จะปลูกไว้สำหรับทานเองนะครับ ก็ จะใช้เป็นสารชีวภาพหรือว่าสารอินทรีย์นะฮะก็สามารถ ใช้พวกน้ำหมักนะครับ น้ำหมักขี้วัวก็สามารถใช้ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าหอมแบ่งนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยมากนะครับเขาก็เติบโตของเขาได้นะครับ นี่นะฮะ วิธีการปลูกและ ขั้นตอนการปลูกก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ หากว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ